สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปิดซองจดหมายให้ทุกคนดูนะ และด้านในนี้ก็คือใบมะกรูดนะคะ นี่ก็คือใบมะกรูดที่พี่จากต่างรัฐส่งมาให้คือเขาปลูกแล้วมันมีเยอะเขาก็เลยส่งแบ่งปันมาให้เรา ซึ่งที่เราอยู่มันไม่ค่อยมีนะคะ ถึงมีก็แพงมากเลย ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มีน้ำใจแบ่งปันใบมะกรูดมาให้เรา คนไทยเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน อยู่ส่วนไหนของโลก เราก็มีน้ำใจแบ่งปันให้กันเสมอค่ะ นี่ก็จะมาพาทุกคนทำข้าวผัดหมูนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดจนเหลืองและมีกลิ่นหอมนะคะ และเมื่อกระเทียมของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ เราก็ใส่หมูที่เราหั่นแล้วลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ผัดหมูให้สุกนะคะ ตอนนี้เราก็รอหมูของเราสุกนะคะ และเมื่อหมูของเราสุกแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราผัดต่อหมูของเราก็จะแข็งทานไม่อร่อยนะคะ ดังนั้นเราก็มาตักใส่ถ้วยไว้ก่อน แต่ถ้าใครไม่อยากตักออกนะคะ อยากผัดต่อไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบอีกเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวเราเราก็ ตักออกมาเพราะเราไม่ชอบที่หมูของเราแข็ง เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ จากนั้นเราก็ต่อไข่ลงกระทะนะคะ แล้วเราก็ผัดค่ะ บี้บี้ไข่ให้สุกนะคะ เมื่อเราผัดไข่สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ นี่ก็เป็นข้าวสวยที่เราหุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ ทัพพีกดๆนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็ยี่ๆหน่อยนะคะ ไม่ให้มันเข้ากันดี จากนั้นเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ ในวันนี้เราจะใส่เป็นผักแช่แข็งนะคะ ถ้าใครมีผักสดก็ใส่ผักสดได้ค่ะ จากนั้นเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี นี้เราใช้ผักแช่แข็งใช่ไหมคะ ที่เอาออกมาจากตู้เย็นเราก็ต้องผัดนานหน่อยนะคะ เพราะว่า เพื่อให้ผักเราสุกค่ะ ถ้าเราผัดช้าไปผักไม่สุกแล้วเราไปปรุงมันก็จะไม่อร่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะคะ ผักสุกแล้ว เราก็มาปรุงรสกันโดยใส่พริกไทย พริกไทยจะใส่เยอะหรือใส่น้อยก็ได้นะคะ เมื่อเราใส่พริกไทยเสร็จแล้ว ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ จากนั้นตามด้วยซีอิ๊วดำ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าซีอิ๊วดำที่นี่มันไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นสีดำอะค่ะ เราก็จะใส่เยอะนิดนึง มันจะไม่เหมือนที่บ้านเรานะคะ ที่ใส่นิดเดียวก็เปลี่ยนเป็นสีเลย จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถชิมได้นะคะว่าได้รสชาติที่เราต้องการไหม ถ้าขาดเค็มเราก็เติมน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่หมูที่เราผัดไว้เรียบร้อยนะคะ ลงไป หมูของเราก็จะไม่แข็งกระด้างนะคะ ตามด้วยต้นหอมลงไปค่ะ เราจะใส่ต้นหอมเมื่อเราทำทุกผัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารของเราในวันนี้นะคะ ข้าวผัดหมูง่ายๆแสนอร่อยค่ะ งั้นเราก็มาตักเสิร์ฟให้แอชเชอร์กันเลยค่ะ แอชเชอร์ก็ชอบกินข้าวผัดอีกเหมือนกันนะคะ แอชเชอร์ชอบกินทุกอย่างที่มัมมี่ทำ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ